โอ้ย ของเล่นแมว ดอกกระเจียวแห้งพี่น้องเอ้ย มึงดูพู้นน่ะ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  บ่แม่นมันคิดว่าอั่น อั่นขี้เกียมขี้โกติพี่น้องเบิ่งดูพู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นแหล้วเตะปั๊บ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 พู้นเด้พู้นน่ะ คักเนาะ พู้นพู้นเคลียร์บับ พู้นน่ะพู้นน่ะคือสิม่วนคักเนาะคือสิเป็นคือจั่งเด็กน้อย อั่นคือจั่งเราเป็นเด็กน้อยแต่กี้เนาะเจ้าว่าบ่พู้นน่ะ เด็กน้อยเราแต่กี้ก็ว่าแม่นอั่นเล่นของเฮียนน้อยเนาะ เออหากระโปกระเป๋พู้นคาบไปพู้นแล้วบัดทีนี้ เอ้า ไปเล่นต่อ จักสิมาถ่ายอิหยังดอกเพิ่นสิว่าจั่งซี้หวาพู้นน่ะ
Einfach
มีการปัดหน้าปัดหลังพู้นเดะ พู้นโอ้ยมีตีลังกาโชว์อีกนะคะ
Yes. ขามันไม่ดี